ได้มีโอกาสมาสอบสัมภาษณ์ เรื่องการเรียนที่วิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราช ความรู้สึกที่ได้มาเรียนสาขาปรัชญานั้นมีความสุข แล้วอาจารย์ทุกคนสอนดีมาก แล้วก็ ตั้งแต่มาเรียนก็ มีความสุขมากๆ แล้วก็ได้ความรู้แปลกใหม่ หลายๆ หลายๆ อย่าง หลายๆ แขนง มีเรื่องราวอะไรให้ทำหลายๆ อย่าง มีวิชาใหม่ๆ อีกหลายๆ วิชาที่ยังไม่เคยได้เรียน มาได้เรียนแล้วก็มีความสุข แล้วก็เรื่องการเรียนสนุกมากๆเลยครับ อาจารย์สอนเข้าใจทุกคนเลยครับ แล้วขอเจริญพรญาติโยมหรือ พระเณรหรือ คนที่ว่างงานที่ไม่มีที่เรียนหนังสือหรือยังหาการติดต่อเรื่องการเรียนอยู่ ก็ขอเจริญพรมาติดต่อที่วิทยาลัยสงฆ์พุทธชินราช ชั้นสองห้องสาขาปรัชญา สาขาปรัชญานั้นเป็นสาขาปรัชญาที่มีการเรียนรู้ที่หลายแขนง มีหลายๆอย่าง มี ปรัชญามีทฤษฎีต่างๆที่ทั้ง ภาคปฏิบัติและภาคสนามมีหลายๆอย่าง แล้วก็มีการไปทัศนศึกษาตามที่ต่างๆ ก็ขอเจริญพรญาติโยมหรือสามเณรและพระภิกษุสงฆ์ของสามเณรที่กำลัง หา ที่เรียนอยู่ ตอนนี้สาขาปรัชญาก็มีค่าเทอมประมาณ สี่พันห้าร้อย ขอเชิญชวน ญาติโยมหรือสามเณรหรือพระภิกษุสงฆ์ที่กำลัง หาที่เรียนอยู่ตอนนี้ก็ขอเชิญเชิญชวนมาเรียนที่สาขาปรัชญา ได้เลยครับ ติดต่อได้ชั้นสองฝั่งทิศตะวันตกมาได้เลยครับ